มีคนถามผมว่า ทำไมผมยังเป็นชาวนา จบปริญญา ทำไมไม่นั่งตากแอร์เหมือนคนอื่นเขา ทำไมมาสู้น้ำ สู้ฟ้า สู้ฝน สู้กับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เขาบอกว่าอาชีพเนี้ย ถึงทางตัน แต่ชาวนาอย่างผมคิดว่ามันต้องมีทางออก เราเรียนรู้ เปลี่ยนแปลง เราเริ่มสิ่งใหม่ ถ่ายทอดไปรุ่นต่อรุ่น จนเกิดผลผลิต ที่น่าภูมิใจ เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้เก็บเกี่ยว เราภูมิใจกับผลผลิต ภูมิใจที่เราเป็นชาวนา เราภูมิใจ ที่เราเป็นนักสู้ อามูเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ